อเล็กซานเดอร์ อีซัคกำลังกลายเป็นจุดศูนย์กลางของกระแสข่าวลูกหนังอังกฤษในซัมเมอร์นี้ เมื่อมีรายงานว่าเขาต้องการค่าเหนื่อยระดับซูเปอร์สตาร์หากจะอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไป ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลกำลังซุ่มเงียบ หรืออาจรอจังหวะชิงตัวอะไรกำลังเกิดขึ้นกับว่าที่กองหน้าเบอร์หนึ่งของยุโรปคนนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทั้งหมดครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด อเล็กซานเดอร์ อีซัคย้ายมาสู่นิวคาสเซิลเมื่อปี 2022 ด้วยค่าตัวราว 60 ล้านปอนด์จากเรอัลโซเซียดาดพร้อมสัญญายาวถึง 6 ปี และกลายเป็นคีย์แมนในแนวรุกของทีมอย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถในการเคลื่อนที่เร็ว ดึงตัวประกบ และจบสกอร์ได้ทั้งสองเท้า อีซักยิงไป 21 ประตูรวมทุกรายการในฤดูกาลที่แล้ว และถือเป็นหนึ่งในกองหน้าที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ แน่นอนว่าผลงานแบบนี้ ดึงดูดสายตาหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ โดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านยุคใหม่ของกุนซืออาร์เน่สลอตแต่ปัญหาคือนิวคาสเซิลตั้งค่าตัวไว้สูงลิ่วมากกว่า 125 ล้านปอนด์ซึ่งเท่ากับว่าหงส์แดงต้องทุบคลังแบบสุดตัวหากหวังคว้าตัวเขาไปร่วมทีม และตามรายงานล่าสุด สโมสรสาลิกาดงก็ยืนยันชัดเจนว่าอีซักไม่ได้มีไว้ขาย คำถามคือทำไมตอนนี้ถึงยังมีข่าวลือหนักขนาดนี้ และอะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้ดีลนี้ยังไม่จบง่ายๆ แม้นิวคาสเซิลจะยืนยันว่าไม่ขายอีซัคแต่ปัญหาใหญ่ที่อาจรออยู่คือสัญญาฉบับใหม่ที่นักเตะและทีมงานของเขากำลังเจรจากับสโมสร คำถามคือทำไมตอนนี้ถึงยังมีข่าวลือหนักขนาดนี้ และอะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้ดีลนี้ยังไม่จบง่ายๆ ตามรายงานจาก Talksport อีซัคเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมากกว่าที่เขาได้รับอยู่ตอนนี้เกือบ 3 เท่า ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง จะกลายเป็นการทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยที่นิวคาสเซิลวางไว้อย่างเข้มงวดนับตั้งแต่การเข้ามาของกลุ่มทุนซาอุ นั่นหมายความว่าการยอมตามคำขอของอีซัคอาจกระทบต่อระบบการเงินของทีมและเสี่ยงต่อกฎ Financial Fair Play ในระยะยาว ฝั่งของอีซัคเชื่อว่าฟอร์มของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมาเพียงพอแล้ว ที่จะได้ค่าเหนื่อยระดับซูเปอร์สตาร์และหากสโมสรไม่ขยับตาม เขาก็พร้อมพิจารณาทางเลือกอื่น คำถามคือนี่เป็นแค่การเจรจาต่อรองแบบธรรมดา หรือเป็นจุดเริ่มต้นของการผลักดันให้ย้ายทีม และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีแฟนบอลรายหนึ่ง แชร์ภาพที่ดูเหมือนว่าอีแซคกำลังซ้อมคนเดียว พร้อมข้อความว่าวันนี้อีแซคซ้อมคนเดียว แสดงว่าเขาจะไปลิเวอร์พูลแน่นอน แม้จะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสร แต่แฟนบอลหลายคนก็เริ่มตั้งคำถามว่านี่คือสัญญาณของการบีบให้ย้าย หรือเป็นแค่การซ้อมพิเศษปกติ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังไม่มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องที่นิวคาสเซิลแพ้เซลติก 0-4 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเอ็ดดี้ ฮาวกุนซือของทีม เปิดเผยเพียงสั้นๆว่า นี่เป็นการตัดสินใจจากสถานการณ์รอบตัว ในตอนนี้อนาคตของอเล็กซานเดอร์ อีซัคยังคงแขวนอยู่บนความไม่แน่นอน เขาคือนักเตะคนสำคัญของนิวคาสเซิลแต่ก็กำลังเรียกร้องค่าเหนื่อยในระดับที่อาจเกินขีดจำกัดของสโมสร ขณะเดียวกันทีมอย่างลิเวอร์พูลก็พร้อมจับตาดูสถานการณ์ รวมถึงหลายทีมจากลีกตะวันออกกลางที่อาจยื่นข้อเสนอชนเพดานในเร็ววันนี้ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าอีซัคควรอยู่ต่อกับนิวคาสเซิลสู้เพื่อเป็นตำนานของสโมสร หรือควรย้ายทีมเพื่อคว้าความสำเร็จที่เร็วกว่าในเวทียุโรป คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ เราอยากฟังความคิดเห็นจากทุกคน และถ้าคุณชอบคอนเทนต์เจาะลึกแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลแบบละเอียดทุกสัปดาห์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ